นี่เราเนตรสีขาวนะ มาหลับตาลง หลับตาอย่าขยับ อย่าขยับ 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 เนตรสีขาว อย่าขยับมี่ อย่าขำมี่ อ่า โอเค แป๊บนึง เนตรสีขาวเหรอ อย่าขำมี่ เราขำซะแล้วอ่ะ เราไปขำซะแล้วอ่ะ เราไปตลกซะแล้วอ่ะ อ่า
โอ้โห
เราไปขำซะแล้วอะ เราไปขำซะแล้วอ่ะ เราไปขำซะแล้วอ่ะ
ยืนยืนยืน
เนตรสีขาวได้ได้เนตรสีขาว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวปลูกถ่าย เดี๋ยวจะปลูกถ่ายให้ ปลูกถ่ายให้ อ่านด้านข้างหน่อยเอ้ย เออ อ่านด้านข้างนะ
เห็นแล้ว
อืม
เดินได้ไงอยู่
เนตรสีขาว มา มา
เดี๋ยวชุดเลอะเดี๋ยวชุดเลอะมาอุ้มจะไปหรือเปล่า
เงยหน้าดิบาไว้ไม่ถนัดเลย โอ้ย ปลูกถ่ายเนตรอยู่นะเนี่ย อืม